ครับวันนี้จะมารีวิว E36 นะครับ เครื่องเป็น M50 เกียร์ MT นะครับ เกียร์ธรรมดา เดี๋ยวดูกับภายในก่อนนะครับ เบาะหนังสวยๆครับ คอนโซลสวยๆ ผ้าหลังคาหุ้มมาใหม่นะครับ เสา A ก็หุ้มมาใหม่ เสา C ก็หุ้มมาใหม่นะครับ ประตูหลังนะครับ เบาะหลัง รถเป็นตัว 325 นะครับ
เดี๋ยว
ยางอารมณ์อะไรมีครับ
รอตังค์แป๊บเดียวเดี๋ยวซื้อ
รถติด เครื่องเสียงมาครับ แต่2ตัวนี้ต้องไปต่อเองนะครับ แต่เพลงออกปกตินะครับ
เอาเหรอไม่เอาแกงจืดหรอ
แผงประตูอะไรดีหมดนะครับ ประตูล็อกได้ทุกบานนะครับ อันนี้ก็จะมีเครื่องเล่นอีกตัวนะครับ แล้วก็ ภาษีเป็น65นะครับ แล้วก็มียางหุ้มเกียร์อันใหม่ให้ด้วยฮะ กระจกขึ้นลงได้ครบทั้ง4บานนะครับ เครื่องเป็น M50 นะครับ ขี่ปกติเลยครับ วิ่งทางไกลได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมาลองสตาร์ทให้ดูนะครับ อันนี้เข้ามาอยู่ในรถครับ เปิดแอร์นะครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะฮะ แอร์เย็นมากครับ กระจกฝั่งซ้ายนะครับ กระจกหลังนะครับ กระจกฝั่งคนขับนะครับ กระจกหลังนะครับ ไฟดีหมดนะครับ เปิดเสาหลังก็ออกนะครับ นี่เดี๋ยวเปิดเพลงนะครับ สามารถต่อ AUX แล้วก็ USB ได้นะครับ ใส่ CD ก็ได้ อันนี้เป็น FM นะครับ เดี๋ยวปรับโหมดเป็น CD แป๊บนึงนะครับ แผงประตูสวยๆ ครบๆนะครับ คอนโซลสวยๆนะฮะ รอบเดินเบานิ่งๆ เดี๋ยวเทสระบบไฟให้นะครับ ไฟหน้า มีไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยครับ เดี๋ยวขอปิดเพลงก่อนนะครับ เดี๋ยวโดนตัดเสียงครับ ไฟเบรกนี่ออกนะครับ คือเอาไปนี่วิ่งทางไกลได้เลยนะครับ ทุกทีมันออกนะครับ เดี๋ยวผมเช็คแป๊บนึง ไฟเบรกไฟถอยออกหมดนะครับ เครื่องมือก็ ปิดเปิดได้ปกตินะครับ แต่จะเหลืออยู่แค่นี้นะครับ สีหลังคานะครับ ปัดน้ำฝนก็ใช้งานปกตินะครับ ปรับแบบไวนะครับ อยากให้ลองมาดู เพราะว่า รถเครื่องดีมาก ความร้อนนิ่ง ไม่เกินครึ่งครับ แอร์แบบเย็นมาก อันนี้ปิดไฟฮะเดี๋ยวดูเซ็นทรัลล็อกนะครับ ผมจะ เข้ามาเนาะอันนี้ก็ไม่ได้ล็อกนะครับ อันนู้นก็ไม่ได้ล็อกเนาะ ก็คือ ผมล็อกปุ๊บมันก็จะล็อกทั้งหมดเลย หลังก็ล็อก นี่ก็ล็อกครับ นี่ก็ล็อก พอผมเปิดประตูนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเด้งขึ้นด้วย คือ ระบบ ล็อกยังดีหมดเลยครับ เบาะหลังก็สวยๆนะครับ อันนี้ก็มาอยู่ข้างหลังแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ก็ยังมีเลยครับ ที่จุดบุหรี่ไม่รู้ใช้ได้อยู่ไหมนะครับ ที่วางแก้วไม่มีแตกเลยครับ นี่ก็ที่ วางแขนครับของคนนั่ง ลำโพงข้างหลังนะครับ กระจกเปิดปิด ใช้งานได้นะครับ แต่กดขึ้นไม่ได้นะฮะ อาจจะต้องไปแก้นิดหน่อย แต่กดตัวนี้ขึ้นได้ครับ ก็สนใจติดต่อได้นะครับ